ต่อกันที่กรณีนะครับที่มีการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารนะครับเป็นคลิปโป๊ผ่านทางแพลตฟอร์ม X นะครับรวมไปถึง OnlyFans ด้วยรวมไปถึงนะครับมีการผลิตและก็ครอบครองคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้ที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีการไปชักชวนทั้งเด็กและเยาวชนมาถ่ายคลิปลามกอนาจารนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาล
อืม
ไอ ดี เอ็ม บี สามารถนะครับบุกรวบตัวสาวประเภทสองซึ่งเธอเนี่ยเป็นดาว OnlyFans นะครับทั้งถ่ายคลิปและจำหน่ายคลิปโป๊บนโลกออนไลน์นะครับสืบนครบาลไปพบหลักฐานเพียบทั้งคลิปเด็กและคลิปผู้ใหญ่มากกว่า สามหมื่น คลิปเลยทีเดียวครับ ก็ยังคงเดินหน้าจับกุมอย่างต่อเนื่องนะเนี่ยฮะเรียกว่าแต่งชุดผีบุกจับสาวประเภทสองซึ่งเป็นดาว OnlyFans คนนี้เลยนะครับแต่ว่าขอเบลอหน้าเธอสักนิดหนึ่งนี่นะครับซึ่งก็เป็นสิทธินะครับของคนที่ถูกจับกุมหรือว่าผู้ต้องหานั่นเองครับเนี่ยฮะเนื่องในควันหลงเทศกาลวันฮาโลวีนหรือว่าวันปล่อยผี
ค่ะ
สืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ก็เรียกว่าแต่งชุดผีนะครับมาจับสาวประเภทสองนั่นเองครับเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีหรือท่านผู้การจ๋อผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.ท่านสั่งการไปยังตำรวจสืบนครบาลจับกุมตัวนายนรีรัตน์อายุ ยี่สิบแปด ปีอย่างที่บอกเธอเป็นสาวประเภทสองแต่ว่านะครับก็ยังคงเป็นนายอยู่
อื้อฮ
เนี่ยฮะหลายคนื
อ
นะครับคุ้นๆกันไม่เอ่ยใครที่ชอบเข้าไปสิงอยู่ในแพลตฟอร์ม X นะครับหรือ Twitter นะครับอาจจะเคยมีโอกาสผ่านหูผ่านตาอาจจะเห็นกันมาอยู่บ้างนี่นะครับก็บุกจับสาวประเภทสองคนนี้พร้อมด้วยของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสาม Pro Max และแท็บเล็ต iPad รุ่น Air สอง สีขาวนะครับโดยสามารถจับกุมได้ที่หอพักอยู่ที่ซอยสวนหลวงแขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพมหานครครับ สืบเนื่องจากแนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่าหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวได้มีการผูกลงทะเบียนเอาไว้กับ Twitter หรือ X นะครับใน X เนี่ยใช้ชื่อว่านารีรัตน์เป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นชื่อเธอนะครับทราบชื่อภายหลังก็คือนายนารีรัตน์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมีเหตุอันน่าเชื่อว่านายนรีรัตน์มีพฤติการในลักษณะการผลิตและครอบครองสื่อลามกอนาจารนะครับผลิตและก็ครอบครองคอนเทนต์สื่อลามกนะครับผิดกฎหมายแน่นอนรวมถึงมีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม X นะครับก็ถือว่าเป็นสาธารณะนั่นเองครับเนี่ยฮะในช่องทางทาง Twitter จึงได้มีการทำการขอหมายจับและก็เข้าจับกุมตัวดังกล่าวหลังจับกุมตรวจสอบโทรศัพท์มือถือก็ไปพบสื่อลามกอนาจารไปเจอคลิปโป๊เพียบเลยทีเดียวนะครับมีทั้งคลิปวิดีโอ แล้วก็ภาพถ่ายของเด็กและผู้ใหญ่เป็นจำนวนมากอยู่ในไฟล์คลังวิดีโอและคลังภาพในมือถือของผู้ต้องหากว่า สามหมื่น คลิปนั่นเองครับ โดยเจ้าตัวนะครับสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยเธอให้การยอมรับว่าคลิปอนาจารบางส่วนตนเองได้ทำการดาวน์โหลดเก็บเอาไว้เพื่อสนองความต้องการของตนเองส่วนบางคลิปอนาจารเป็นคลิปที่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเด็กหรือเยาวชนอันนี้ผิดกฎหมายนะครับเด็กหรือเยาวชนรวมไปถึงมีเพศสัมพันธ์หรือเซ็กส์กับบุคคลทั่วไปที่มีการรู้จักพูดคุยและนัดหมายมาพบกันตามสถานที่ที่ได้มีการตกลงนัดหมายกันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหอพักหรือว่ารีสอร์ทแล้วแต่กรณีว่ากันไปทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ยพบว่าในเว็บไซต์ OnlyFans นะครับมีผู้ติดตาม สองร้อยสามสิบหก คนมีผู้กดถูกใจประมาณหมื่นกว่าคนและก็พบคลิปลามกอนาจารขณะมีเพศสัมพันธ์กันของผู้ต้องหากับบุคคลอื่นๆอีกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คลิป นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม OnlyFans เนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่ก็จะต้องเสียเงินนะครับอาจจะต้องเป็น member สมัครสมาชิกเข้าไปเสียเงินเป็นรายเดือนรายปีหรือว่ารายครั้งแล้วแต่กรณีเนี่ยนะครับซึ่งกลุ่มคนที่เป็น
ค่ะ
Sex Creator เหล่านี้ก็จะหารายได้จากช่องทางดังกล่าวนั่นเองครับ ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับยอมรับว่าคลิปสื่อลามกอนาจารดังกล่าวเนี่ยเป็นของตนซึ่งได้มีการอัปโหลดลงเอาไว้เพื่อใช้หารายได้จากการตรวจสอบพบว่ามีรายได้จากการผลิตและเผยแพร่สื่อลามกอนาจารตั้งแต่เริ่มทำนะครับจนถึงตอนนี้คิดเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณกว่า
อื้อฮือ
ห้าล้านสี่แสนบาทโอ้โห ห้าล้านสี่แสนบาทซึ่งณเวลานี้เนี่ยค่าเงินบาทของเราก็ค่อนข้างอ่อนค่าลงนะหนึ่งดอลลาร์น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
สามสิบสาม บาทเศษนะครับจากประมาณ
อืม
สามสิบหก บาทก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็อ่อนค่าลงมาอยู่ประมาณ สามสิบสาม บาทเศษนั่นเองครับ
แล้วพวกนี้เขามีวิธีการทำการตลาดของเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีบัญชีผูกไว้กับ Twitter หรือว่า X พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยภาพบางส่วน
ถูกต้องครับ
เพื่อให้คนที่สนใจเนี่ยเหมือนกับดึงดูด เสร็จแล้วพออยากได้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปสมัครสมาชิกกับเขาเพื่อเข้าไปใน
อืม
OnlyFans เพื่อที่จะได้ไปดูคลิปฉบับเต็มๆไงเออ
ก็ค่อนข้างที่จะยังคงจับกลุ่มได้อย่างต่อเนื่องนะมีเยอะจริงๆต้องยอมรับเนี่ยฮะแต่งผีไปจับดาวหรือว่านางฟ้าบางคนก็แซวว่าแต่งผีไปจับผีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อยากจะไปอบูลิจี้หรือว่าบูลลี่เจ้าตัว
<sighs> อืม อืม เออ
นะครับเธอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนี่นะครับแต่ว่าถ้ากระทำความผิดก็แน่นอนต้องถูกจับกุมตัวและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อืม